มาได้แล้ว
เออครับครับพี่เป็นหนึ่ง
โทษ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 
เอ้า อะไรวะ เอ้า จะได้ไปไหมเนี่ยเอ็งรัดเข็มขัดได้ไปไหมเนี่ยสรุปเอ็งอยากพาพี่ไปจริงไหมเนี่ยเอ็งอยากพาพี่เอ็งเต็มใจไปไหมเนี่ย
เตรียมใจอะผมรัดเข็มขัดรอแล้วเนี่ยเร็ว
เอ็งเต็มใจใช่ไหม โอเคขึ้นไหม
ใช่
เอ้าโอเค
ใช่พี่แล้วมันจะเตะผมทำไม
กูว่าไม่ได้ไปไหนแล้ววันเนี้ยกูดูทรงละ
ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อันนี้คือเอ็งฟาร์มปกติก็คือไปทางนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ไม่ได้หลอกใช่ไหมอันนี้ไม่ได้หลอกไปคงไปฆ่าเนาะ
ไม่ได้หลอกครับไม่ได้หลอกจะพาไปคนแรก
อ๋อ แล้วมีที่เอ็งถือนี่มันบวกอะไรอะทำไมมันเป็นสีไม่เหมือนชาวบ้านเขาวะ
บวกสี่ครับบวกสี่
เฮ้ย มันสูงสุดเท่าไหร่ที่เนี่ย
สูงสุดบวกห้าครับ
เอาดีคนแรกของประเทศปะเนี่ย
ใช่ครับ อะไรนะครับ
คนแรกของประเทศปะเนี่ยบวกสี่อะ
ไม่น่าครับ
ทำไมเองไม่ได้อาวุธเองก็หนักกว่าประธานทำไมเองไม่ได้เป็นประธานวะ
อะไรนะครับ
อาวุธเองแม่งก็เยอะกว่าประธานนะแบบอาวุธแรงกว่าประธานทำไมถึงไม่ได้เป็นประธานบริษัทวะเอ้ยประธานโรงเรียนวะ
ไม่รู้
ไม่ได้เหรอเองกลัวประธานเหรอ เองลอบสังหารไม่ได้เหรอ
โทษนะแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อได้ครับสุดหรอ ถูกปะ
น่าจะครับ ได้
เออ
ลงเลยครับ
อ่ะเราไม่ฟาร์มด้วยกันเหรออย่าบอกว่าทิ้งกันอะ เองจะทิ้งพี่ไม่ได้นะเว้ย
ตามแล้วฟาร์มด้วยกันมาด้วยกันมา
อ่าโอเค มันฟาร์มเร็วกว่าไหมหรือฟาร์มมือเร็วกว่า กูคุยกับใครอะ
ที่ประเทศโคตรดีอ่ะเซิร์ฟก็ลื่น รถแจกโคตรแรง
ฮะ
200 กว่า
เองว่าอะไรนะเมื่อกี้เองว่าอะไรนะ
เซิร์ฟดีครับเซิร์ฟดี
อันนี้จากใจเลยไหม
ได้จากใจครับ โคตรแรงเลย
เอาดีแล้วเองเล่นนี่นานยังเองเล่นนี่นานยัง
นานอยู่ครับนานอยู่ครับ
ใช่เหรอกี่ชาติแล้วอ่ะไอ้กี่ปีแล้วอ่ะ
ไม่ถึงปีเซิร์ฟยังเปิดไม่ถึงปีเลย
อ้าวใช่เหรอโทษที <laughs> เองงงหรือพี่งงวะ หินที่เราฟาร์มเนี่ยต้องเอาไปโพลไหมหรือไม่ต้องเอาไปขายเลย
หินเอาไปขายครับแล้วก็ หินเอาไปขายครับ
ไม่ใช่ เองตั้งสตินะเองฟังพี่ดีนะพี่ถามไปว่าหินที่เราฟาร์มเมื่อกี้คือเราต้องไปโพลก่อนถูกไหม หรือเอาไปขายได้เลย เองงง <laughs> อ่ะเองฟังใหม่นะเองฟังพี่รอบสองนะพี่ถามเองว่าหินที่เราฟาร์ม auto เมื่อกี้ คือเราต้องเอาไปโพลใช่ไหมแล้วก็ค่อยเอาไปขาย
ไม่ครับเอาไปขายได้เลยครับ
อ่ะแล้วเราจะเอาทองจากไหนอ่ะ
ก็ทองที่เราขุดมาไงครับ พี่ขุดพี่ได้ทองไหมล่ะ
อ๋อ
มันมีทองกับเพชร
อ๋ออ๋อ
ที่เราขุดอ่ะ
อ๋อโอเคพี่เข้าใจอ๋อพี่เข้าใจแล้วก็คือไอ้ที่เราขุดเนี่ยก็คือมันมีโอกาสได้ของไม่ต้องเอาไปโพลถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคไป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 หนุ่มพี่เข้าใจแล้ว
ถ้าสมมุติเราเอาแบบเอาหินไปขายแล้วก็ได้200แล้วก็ได้รอบละ6,000ครับ
โอ้ได้เยอะเนี่ยเองคำนวณเก่งขนาดนั้นเลยไง เออคำนวณนับดีมาแล้วถูกจริงเปล่า6,000จริงเปล่า
เดี๋ยวไปดูแล้ว
เฮ้ย
ทุกคนยังรู้จักกูดีในนามว่าลุงแฮกทางที่พวกมึงเพิ่งได้เจอนะกูได้เดินมาหมดแล้ว กูก็ยังเป็นกูอยู่วันยังค่ำหัวใจกูเปี่ยมไปด้วยพลังของไฟที่ไม่มีวันดับชีวประวัติกูเป็นยังไงพวกมึงจงฟังซะรู้จักกูดีในนามว่าลุงแฮก
จะได้ไปไหมเนี่ย ได้ไปไหมเนี่ยอยากไปไปจริง อยากพาพี่ไปไกลไปเนี่ย
ทางที่พวกมึงเพิ่งได้เจอนะกูได้เดินมาหมดแล้ว
คิดไกลใช่ไหม
กูก็ยังเป็นกูอยู่วันยังค่ำหัวใจกูเปี่ยมไปด้วยพลังของไฟที่ไม่มีวันดับชีวประวัติกูเป็นยังไงพวกมึงจงฟังซะ